ใกล้ปีใหม่แบบนี้ภาคเหนือของเราอากาศเย็นสบายผมแต่งตัวสิครับวันนี้แขนยาวขายาวมาเลย แล้วก็จะได้ทำบุญร่วมกันให้คนที่ได้ดูรายการของเราเนี่ย เฮงเฮงรวยๆทุกคนในราคา100 บาทสาธุ <laughs> ปวดหลังจังเลยโอ้ยายกลับบ้านดีกว่า <laughs> สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางต้องบอกว่าเทปนี้เนี่ยเป็นเทปสิ้นปีสุดท้ายของปีแล้วผมตั้งใจว่าเราจะพาขึ้นเหนือนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดที่ผมชอบพาทุกคนมาเที่ยวบ่อยที่สุดแต่ว่าอำเภอนี้เนี่ยเราไม่เคยมากันมาก่อนเลยนั่นก็คืออำเภออมก๋อยหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยว่าเฮ้ยอำเภออมก๋อยนี่คืออะไรอมก๋อยเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากภาษาละวานะครับซึ่งมันแปลว่าขุนน้ำหรือว่าลำน้ำนะครับซึ่งมีการสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนเดิมทีเนี่ยจะมีต้นน้ำนะครับของแม่น้ำตื่นเนี่ยไหลผ่านเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นลำน้ำที่มี2ลำน้ำ2สายไหลผ่านนั่นก็คือลำน้ำแม่ตื่นแล้วก็ลำน้ำแม่ต่อมนะครับซึ่งก็จะเป็นต้นน้ำเนี่ยสู่เขื่อนภูมิพลอีกด้วย สะพานคู่รักถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่หลายคนจะชอบมาท่องเที่ยวเดินถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า หลายคนเนี่ยจะชอบมาบริจาคสิ่งของให้กับชาวบ้านที่นี่แล้วก็อากาศหนาวมากๆเขาเลยมักจะมีการนำเครื่องนุ่งห่มมาให้กับชาวบ้านผมกลัวคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดอุณหภูมิให้ดู มันเย็นเบอร์นี้เลยครับนี่ผมเปิดมา13องศา หนาวจัด ใครที่รู้สึกว่าคิดถึงอากาศหนาวๆอยากเดินทางไปต่างประเทศแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย การเดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่มาที่อมก๋อยเนี่ยคุณจะได้สัมผัสธรรมชาติแล้วก็อากาศเย็นๆแบบนี้เลย หลังจากนี้เนี่ยผมจะพาไปเที่ยวจุดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่นะครับนั่นก็คือวัดแสงทองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย และเราก็มาถึงกันแล้วครับนี่คือวัดแสนทองซึ่งถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภออมก๋อยนะครับด้านหลังของเราเนี่ยจะเห็นว่าเป็นพระวิหารข้างในจะมีพระเจ้าแสนทองซึ่งเป็นศิลปะเชียงแสนที่เก่าแก่และก็เป็นวัดที่อยู่มานานกว่า100 ปีมีเรื่องราวเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าชาวบ้านเนี่ยมาไหว้ขอพรอะไรก็จะได้สมความปรารถนาเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะพาขึ้นดอยไปนั่งรถ 4 wheel drive เนี่ยแอบบอกด้วยว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันก่อนอื่นเนี่ยก็จะมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ต้องมาไหว้พระเจ้าแสนทองซึ่งอยู่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภออมก๋อยแห่งนี้แหละครับ ที่มาสักการะบูชานี้ให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พอเข้ามานั่งข้างในนะครับอย่างที่บอกว่าที่อำเภออมก๋อยเนี่ยอากาศดีทั้งปีนะแล้วก็เย็นสบายข้างในเนี่ยส่วนของหลังคาข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้เก่าแก่เนาะแล้วอยากให้ลองสังเกตภาพวาด ของภายในพระอุโบสถนี้เนี่ยจะมีลายเส้นที่แตกต่างจากที่อื่นๆที่เคยเห็นแล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธรูปของที่นี่เนี่ยเป็นศิลปะเชียงแสนซึ่งก็สวยงามมากๆเลยสามารถเดินเล่นดูในวัดได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครที่มาอำเภออมก๋อยควรจะมากราบไหว้แล้วก็มาเช็คอินที่แห่งนี้ครับ หลังจากที่เราไหว้พระนะครับที่วัดแสงทองเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปครับว่าอำเภออมก๋อยแห่งนี้เนี่ยก็ยังขาดสาธารณูปโภคนะครับหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างที่ผมบอกว่าอากาศหนาวเครื่องนุ่มห่มนะครับหรือว่าน้ำและก็รวมไปถึงไฟฟ้าอีกด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปร่วมมือนะครับกับจิตอาสาของมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนเราจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ชาวบ้านบนดอยเนี่ยมีไฟได้ใช้กันจุดที่เราจะไปเนี่ยเรียกว่าสสช.บ้านห้วยลอกหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าอนามัยบ้านห้วยลอกนั่นเองเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถ 4 wheel คันนี้จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการนั่ง 4 wheel drive สักประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งว้าวฟังแล้วก็ขนลุก คนจะไปทำดีครับ สนับสนุนให้คนทำดี จะไปถึงสสช.บ้านห้วยลอกเนี่ย ข้ามเขาเนี่ยคุณลุงเดชบอกว่าประมาณสัก6ลูกได้โอ้โหดูข้างหลังฮะวิวสวยมาก โอ้โห ที่นี่คือประเทศไทยของเรานั่นเองฮะไม่ต้องแปลกใจครับทางมันจะค่อนข้างขรุขระเล็กน้อยแต่ว่าวิวสวยมาก เอาละหลังจากที่เรานั่งรถกันมานะครับยาวนานมากตอนนี้เราถึงสสช.บ้านห้วยลอกแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเราจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างแล้วก็จะไปเจอเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกันไปกันเลย และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่น้ำตาลนะครับหรือว่าคุณน้ำตาลเจ้าหน้าที่มูลนิธิพลังที่ยั่งยืนสวัสดีครับพี่น้ำตาล
สวัสดีค่ะ
เล่าถึงการทำงานของมูลนิธิให้ฟังหน่อยครับว่าเราทำงานกันยังไงบ้างเราไปช่วยเหลือใครบ้างครับ
อ๋อได้ค่ะมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนนะคะก็ก่อตั้งโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเราจะดูแลขาคนด้อยโอกาสให้กับด้านสังคมของบริษัทอันนี้คือขาที่เราจะติดตั้งพลังงานน้ำพลังงานต่างๆอะค่ะให้กับพื้นที่ห่างไกล
อ๋อ ครับ ครับ เหมือนสาธารณูปโภคที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ให้กับพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเข้าไม่ถึงด้านพลังงานมากกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อ๋อ ครับ
อยู่ในเมืองแต่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงหรือว่าอยู่นอกเมืองอย่างที่น้องๆมากันจะลำบากมากๆเลยทีเดียว
อืม อืม อย่างโครงการที่วันนี้เรามาเนี่ยเป็นโครงการอะไรครับ
ชื่อโครงการติดตั้งระบบแผ่ไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์และกักเก็บพลังงานในพื้นที่ห่างไกลค่ะ
อ๋อได้ยินว่าเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโดยมูลนิธิเนี่ยจะดูแล2พื้นที่คือบ้านหนองอึ่งใต้กับบ้านห้วยลอก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งทั้ง2พื้นที่นี้เนี่ยมีชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงนะคะซึ่งอยู่ประมาณพื้นที่ละ400กับ300
อืม โอ้
ซึ่งสาธารณสุขชุมชนเนี่ยเวลาเขาเดินทางมาฉีดวัคซีนน้องจะเห็นว่าลำบากมาก
ครับใช่
แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็
อืม
พื้นที่นี้พื้นที่เดียวไม่มีประปาเขาไม่มีประปาเขาไม่มีไฟฟ้าเขาไม่มีตู้เย็นทางมูลนิธิก็สนับสนุนทั้ง3อย่าง
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะเพื่อให้เขาเนี่ย ได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่
อืม
ถือว่าเป็นโครงการที่จำเป็นมากๆในเรื่องนี้
จำเป็นเนาะ ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าทางปตท.แล้วก็มูลนิธิได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ซึ่งในวันนี้ที่เรามาทำกันเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยจะเริ่มติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วและข้างหลังนะครับจะมีการวางเป็นท่อน้ำแล้วก็จะมีระบบสูบน้ำขึ้นมาสู่ในแท้งแล้วก็จะใช้น้ำได้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเดินดูการทำงานของจิตอาสาที่นี่กันแล้วดูกันว่าเราจะสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างวันนี้ขอบคุณพี่น้ำตาลมากเลยครับ
ใช่ ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเราเดินลงมาเนี่ยมาดูเขาขุดท่อวางท่อน้ำประปาขึ้นไปตรงจุดที่ตะกี้เราพาไปดูมานะครับ นี่ก็คือท่อเนี่ยแหละครับ ที่มีการฝังลงดิน ลอดใต้ท้องถนนไปเพื่อไม่ให้รถเหยียบท่อน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเราตามเจ้าหน้าที่ลงมาดูข้างล่างเนี่ยจะเป็นท่อที่เป็นท่อน้ำเนี่ยต่อจากข้างบนลงไปถึงข้างล่างซึ่งข้างล่างจะมีบ่อน้ำอยู่แล้วเขาก็จะดูดน้ำจากตรงนั้นเนี่ยจะติดเครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำแล้วตามท่อนี้ขึ้นไปแล้วใส่ในแท้งข้างบนก็จะสามารถใช้น้ำได้แล้วล่ะครับนี่ก็คือการวางระบบน้ำที่พวกเขาตั้งใจจะทำไว้แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยเหลือกันเป็นคนในชุมชนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่แต๊ะนะครับซึ่งเป็นคนอมก๋อยตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมพี่สวัสดีครับแนะนำตัวกันหน่อยพี่อยู่ที่ไหนชื่ออะไรบ้าง
ครับสวัสดีครับ ผมอยู่ผมชื่อนันวิรชาสิทธิพาลีผมอยู่ที่8ห้วยเลาะครับผม
ครับผม
ครับ
คือไล่ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีน้ำไม่มีไฟมันเป็นยังไงบ้างชีวิตความเป็นอยู่
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีไฟนะแต่ลำบาก ตอนนี้มันจะดีขึ้นนะครับ
ตอนนี้จะดีขึ้นแล้วเพราะว่าเรากำลังจะต่อน้ำ
ดีขึ้นแล้วครับ ครับ
แล้วก็มีโซลาร์เซลล์จะมีไฟรู้สึกยังไงบ้างที่จะมีน้ำมีไฟใช้พี่
ครับ ดีใจครับดีใจชาวบ้านมันดีใจทุกคนเลยขอบคุณมูลจากของเทมันช่วยอานามาห้วยเลาะ18ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหทำไม่เล่นไป คนไม่เคยขุดเนี่ย มันเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่รู้สึกได้เลยว่า เรากำลังทำดีเพื่อสังคมอยู่ครับผม จังหวะนี้เนี่ยมันต้องมีซีจีฟ้าผ่าลงมาแล้ว ปวดหลังจริงเลยโอ้ยายกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้นะครับอยู่กับผอ.ชาติชายสวัสดีครับผอ.
ครับสวัสดีครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าก่อนที่จะเข้ามาตอนนี้ที่มีน้ำประปากับไฟฟ้าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
อ๋อก็เนื่องจากรพสตบ้านอูตูมเนี่ยเดินทางจากนู่นมาถึงนี่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็ เป็น3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
โอ้โหเพราะถนนลื่นด้วยอะไรด้วย
ครับครับ
ครับผม
แล้วก็โซนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องการส่งเสริมสุขภาพฝากครรภ์บริการวางแผนครอบครัวรักษาเบื้องต้นและพวกนี้เข้าถึงยาก
อืม อืม ก็ทำไม่ได้
ผมในนามตัวแทนของเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนที่นี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิแล้วก็เจ้าของโครงการนี้นะครับที่ สนับสนุนเรื่องไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ประปาภูเขานะครับทำให้มีน้ำเนี่ยขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะให้สสช.เนี่ยมีน้ำใช้
อืม อืม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณผอ.มากๆเลยครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ผมได้ขึ้นมาแล้วนะครับตะกี้ก็ลงไปช่วยเขาขุดเพื่อจะวางท่อนะครับในการต่อน้ำขึ้นมาใช้สำหรับด้านบนวันนี้จบไปแล้วสำหรับ2ภารกิจนะไม่ว่าจะเป็นการทำให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยมีน้ำประปาใช้ในระหว่างที่เราลงไปทำท่อวางท่อเนี่ยจะมีอีกหนึ่งทีมคอยเซตระบบไฟนะครับโซลาร์เซลล์ซึ่งก็จะมีตามจุดต่างๆที่ได้เห็นแล้วก็บนหลังคาด้วยเดี๋ยวจะมีภาพจากโดรนมุมสูงให้ได้เห็นว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยติดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไฟจะสว่างที่ศูนย์อนามัยแห่งนี้นะครับนี่ก็เป็นโครงการที่มูลนิธิพลังที่ยั่งยืนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาช่วยเหลือพวกเขาเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับก็สามารถมาเที่ยวดูป่าดูธรรมชาติดูวิถีชีวิตแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือผู้คนอีกด้วยล่ะครับแต่ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังคงอยู่ต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงหน้าเที่ยวไทยให้หายคิดถึงจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ และนี่คือช่วงเที่ยวไทยให้หายคิดถึงซึ่งผมเนี่ยจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนคิดถึงรอต้อนรับให้นักท่องเที่ยวทุกคนกลับมาการท่องเที่ยววิถีใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่างกับผู้คนนะครับรวมถึงจะต้องล้างมือบ่อยๆโดยสถานที่ท่องเที่ยวปัจจุบันก็จะมีเจลแอลกอฮอล์แบบนี้เตรียมไว้ให้แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็พกส่วนตัวไว้ด้วยจะได้ล้างมือบ่อยๆตลอดเวลาแบบนี้จะได้สะอาดนะครับล้างแบบนี้พร้อมแล้วไปเที่ยวกัน ช่วงเที่ยวไทยหายคิดถึงวันนี้ผมพาขึ้นเหนือกันอีกครั้งนะครับมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ใกล้ปีใหม่แบบนี้ภาคเหนือของเราอากาศเย็นสบายผมแต่งตัวสิครับวันนี้แขนยาวขายาวมาเลยผมพามาที่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้านเด่นเดิมทีเนี่ยจะชื่อว่าวัดหรีบุญเรือง สร้างในปีพ.ศ. 2437 หรือว่ากว่า 127 ปีมาแล้วการก่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับสร้างสถาปัตยกรรมแนวล้านนาประยุกต์โดยครูบาเจ้าเทืองนาทศิโรเนี่ยเป็นผู้ออกแบบเองท่านตั้งใจว่าจะให้เป็นสถานที่พักผ่อนจิตใจมากกว่าที่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาใครที่เกิดความเครียดจากการทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี่ยมาที่วัดแห่งนี้ก็จะรู้สึกร่มรื่นจิตใจสงบและเห็นคติธรรมจากสถาปัตยกรรมต่างๆซึมซับหลักคำสอนทางพุทธศาสนาก็จะรู้สึกสบายกายสบายใจเอาล่ะผมพูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบๆวัดที่มีหลายจุดสำคัญน่าสนใจอย่างเช่นตรงนู้นเลยมองไปจะเห็นพระป่าลอยฟ้าซึ่งหาได้ยากมากจะได้เห็นเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงไปลุยกัน รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางนี่ อันนี้คือชุด100ก็จะได้เป็นแบงค์25ใบแบบนี้แล้วเราก็มาเขียนกระดาษเป็นชื่อของเราแล้วผมมาเขียนชื่อรายการใส่ไปด้วยนี่ แล้วก็จะได้ทำบุญร่วมกันให้คนที่ได้ดูรายการของเราเนี่ย เฮงเฮงรวยๆทุกคนในราคา100 บาทสาธุ <laughs> ซึ่งพระป่าลอยฟ้าที่วันนี้เราทำกันเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนสร้างพระวิหารที่กำลังก่อสร้างอยู่ด้านหลังนู่นเลยใครที่มาไหว้ขอพรที่นี่ว่ากันว่าประสบความสำเร็จกลับไปร่ำรวยแล้วก็กลับมาทำบุญที่วัดกันชุดใหญ่จนวัดเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวทัวร์ที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งจีนหรือว่ายุโรปเนี่ยมักจะมาแวะเที่ยวที่วัดแห่งนี้ก็จะเห็นแบบนี้เลยสวยงามมาก นี่ลอยแบบนี้แล้วเราก็ ชักลอกให้ขึ้นไป ก่อนที่เราจะเดินไปที่วิหารของพระมหาเศรษฐีนวโกฏนะครับเราจะเจอกับรูปปั้นครูบาเจ้าเทืองนะทัศสีโรนะครับเราจะเห็นว่ารูปปั้นเนี่ยท่านจะถือเป็นไม้กวาดกับจอบเสียมเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นคนออกแบบวัดแห่งนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นคนริเริ่มสร้างจนสวยงามถึงทุกวันนี้แล้วก็จะมีนกกระเวกเนี่ยเป็นพระยานกกระเวกซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนสวยงามมากเดี๋ยวเราไปไหว้กันไป ตอนนี้ผมอยู่ในวิหารพระเศรษฐีนวโกฏแล้วนะครับถ้าสังเกตเห็นเนี่ยพระพักตร์เนี่ยจะมีทั้งหมด9หน้านะครับซึ่งเขาเล่าว่ามาจากมหาเศรษฐีชาวอินเดีย9คนที่ประพฤติในศีลธรรมอันดีงามจนเป็นที่ยกย่องแล้วก็กลายเป็นพระมหาเศรษฐีนวโกฏที่คนเคารพกราบไหว้บูชานะครับแล้วที่วัดแห่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในภาคเหนือที่มีพระมหาเศรษฐีนวโกฏให้ได้กราบไหว้กันหลายคนเนี่ยมีความเชื่อว่าใครที่มาขอพรเรื่องการงานการเงินที่นี่เนี่ยกลับไปก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วก็จะกลับมากราบพระอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในพระวิหารพระเจ้าปันตนนะครับหรือว่าพระเจ้าพันตนซึ่งด้านในเนี่ยจะมีพระเจ้าเงินทันใจใครที่มาไหว้ขอพรที่นี่ก็มีความเชื่อว่าจะได้เงินแทบจะทันใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตสิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องสถาปัตยกรรมสไตล์ล้านนาแล้วก็วิหารแห่งนี้ก็เป็นไม้สักแทบจะทั้งหลังเลย ส่วนด้านหน้าทางขึ้นเนี่ยบันไดจะเป็นรูปปั้นของพระยานกหัสดีลิงมิ่งมงคลสวยงามแล้วก็หาดูได้ยากนอกจากนี้ใครที่ได้มาวัดแห่งนี้เนี่ยได้ยินเสียงกระดิ่งในวัดก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จิตใจสงบแต่ยังมีจุดอื่นๆที่จะพาไปเที่ยวเดี๋ยวไปดูกันครับ ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ผมพามานะครับก็คือพระธาตุเจดีย์12 นักษัตรซึ่งไฮไลท์ที่นี่ก็คือเราสามารถมากราบไหว้ได้ทั้งครอบครัวเลยครบ 12 นักษัตรเลยแล้วด้านในเจดีย์เนี่ยจะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ความสวยงามของเจดีย์ที่นี่ก็จะเป็นสีดำแปลกตาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่ถ้าใครเคยไปอย่างพระธาตุเจดีย์ดอยสุเทพเป็นปีนักษัตรประจำปีแพะก็จะได้ไหว้แค่นักษัตรเดียวแต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยครบ 12 นักษัตรเลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปไหว้ข้างในกันครับ จบลงแล้วนะครับกับการท่องเที่ยววิถีไทยเที่ยวไทยให้หายคิดถึงที่วันนี้ผมพามาที่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหายคิดถึงกันได้บ้างจากที่ผมได้พามาเที่ยวในวันนี้ถ้าอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายที่วันนี้ใช้ไปเท่าไหร่รายจ่ายขึ้นมาเลยครับนี่ใช้ไปทั้งวันถือว่าราคาน่ารักมากๆเลยแต่ถ้าใครอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code สแกนเลยนะครับจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางถ้าสแกนไม่ทันก็ search ใน Facebook ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และรายการของเราจะพาไปเที่ยวไปกินไปลุยที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอขอบคุณบริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.